สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คุณลูกค้าทุกๆท่านในช่องทางเพจของจุ๊บแจงนะคะ สนใจรถโตโยต้าปรึกษาจุ๊บแจงนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นวันพฤหัส เป็นวันพฤหัสนะคะ อยู่ประจำโชว์รูมโตโยต้าสาขาท่าตูมนะคะว่าเช็คเองนะคะ ภาพชัดสัญญาณชัด เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะ เรียกเพื่อนเรียกฝูงก่อน วันนี้นะคะก็เป็นวันพฤหัส วันนี้ฟิลเตอร์น่ารักมากเลยนะคะ ฟิลเตอร์จากของจากของอ่า เฟซบุ๊ก นี่เอง ดูซิมีความแบบว่าหัวใจ ผิวก็สวยด้วยอ่ะ ผิวสวยภายในหนึ่งนาที คุณพระขอบคุณ ขอบคุณพี่มาร์คซักเกอร์เบิร์กนะคะ ที่จัดฟิลเตอร์ให้เราแบบได้สวยงามขนาดนี้ ครีมไม่ต้องนะคะ สวัสดีคุณลูกค้าที่เข้ามารับชมจุ๊บแจงนะตอนนี้นะคะ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลย ขอบคุณมากๆนะคะ ทักทายจุ๊บแจงได้นะจ๊ะ วันนี้อยู่ที่โตโยต้าสาขาท่าตูมนะคะ เวนศูนย์เอ่อเวนโชว์รูมนะคะ เมื่อเช้าก็อัดคลิปวิดีโอนะคะ ระหว่างที่เราเช็ดรถปัดรถนะคะที่สาขาก็เหมือนกันค่ะ เราจะต้องเช็ดนะคะ ในในส่วนของการฆ่าเชื้อนะคะ ฆ่าเชื้อบริเวณจุดสัมผัส อย่างเช่น เราจับประตูนะคะ พวงมาลัยหรืออะไรเงี้ยค่ะ เราก็จะเช็ดทำความสะอาดนะคะ สวัสดีพี่สุนะคะ ลูกค้าที่น่ารักนะเสียงใคร ช่วงนี้พักเที่ยงนะคะ ก็จะออกไปรับประทานอาหารกัน ส่วนจุ๊บแจงก็คือทานข้าวเช้ามาตอน สิบโมงนะคะ สวัสดีคุณลูกค้าที่แวะเข้ามารับชมจุ๊บแจงณตอนนี้นะคะ ทักทายกันได้นะคะว้ายดีใจจังเลยมีคนแวะเข้ามาด้วย แต่ว่าคอมเมนต์จุ๊บแจงไม่ขึ้นนะคะ จะมาเล่าให้ฟังเนาะสวัสดีนะคะสวัสดีคุณลูกค้าที่เข้ามาวันนี้นะคะณตอนนี้นะจ๊ะจุ๊บแจงนะคะจุ๊บแจงโตโยต้าสุรินทร์นะคะเป็นพนักงานขายค่ะเผื่อใครยังไม่รู้ยังไม่รู้ว่าเวลาออกรถจะไปออกกับใคร <laughs> ให้รู้ไว้นะคะค่ะพี่สมเจตนะคะสนใจค่ะก็ถ้าเกิดว่าสนใจรถรุ่นไหนสามารถแวะเข้ามาชมได้นะคะไม่ว่าจะเป็นที่สาขาท่าตูมสำนักงานใหญ่ในสุรินทร์นะคะหรือว่าสาขาของโตโยต้าสุรินทร์เนี่ยจะมีสาขาสีขอปราสาทสังขะแล้วก็ท่าตูมแล้วก็สำนักงานใหญ่คือในเมืองนะคะแวะหาจุ๊บแจงได้ทุกที่เลยนะคะเพราะว่าเอ่อเราเป็นบริษัทเดียวกันเนาะก็สามารถดูแลได้ทุกพื้นที่ นี่ที่ที่วันนี้หัวข้อ Live นะคะอ่าเห็นไหมคะไม่แน่ใจว่ากล้องมันกลับด้านไหมนะคะตัวนี้นะคะจากในส่วนของโตโยต้าสุรินทร์นะคะได้โปรโมทไว้ในเพจของโตโยต้าสุรินทร์นะคะแล้วจุ๊บแจงก็ได้แชร์ได้แชร์โพสต์นั้นด้วยนะคะก็ถ้าพี่สมเจตนะคะอ่าคนแรกเลยที่สนใจในเรื่องของตัวรถของเรานะคะจองรถหรือออกรถโตโยต้ารุ่นไหนก็ได้นะคะลุ้น Lucky Draw ฟรีนะคะจองตั้งแต่วันที่สองพฤษภาคมถึงวันที่สามสิบมิถุนายนนะคะก็คือเดือนนี้และเดือนหน้านะคะเมื่อวันที่สองพฤษภาคมและถึงวันที่สามสิบมิถุนายนนะคะคาดว่าคาดว่าจะจับรางวัลก็เป็นเดือนมิถุนายนเนาะสิ้นเดือนมิถุนายนหรือมิถุนาพฤษภามิถุนากรกฎาคมประมาณโดยปกติแล้วค่ะเราก็จะจับประมาณต้นต้นเดือนถัดไปนะคะอย่างเช่นอันนี้เขาสิ้นสุดวันที่สามสิบมิถุนาใช่ไหมคะเขาก็จะไปจับรางวัลในในวันที่ประมาณวันที่หนึ่งหรือสองหรือสามช่วงกรกฎานะคะก็เหมือนเดิมเลยค่ะเวลาที่เราจับรางวัลนะคะทางบริษัทของเราก็จะทำการ Live นะคะออกในในในเพจของโตโยต้าสุรินทร์นะคะหรือว่าล่าสุดจุ๊บแจงก็ได้มีโอกาสได้ Live ในเพจของจุ๊บแจงนะคะอ่าลูกค้าจุ๊บแจงเคยได้ด้วยนะคะไม่ไม่ได้โม้นะคะลูกค้าอยู่ในเมืองท่านหนึ่งแล้วก็ที่ท่าตูมท่านหนึ่งนะคะที่ที่ที่โตโยต้าจับแจกแบบนี้ค่ะจุ๊บแจงเคยมอบเป็นชุด mini home theater นะคะให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะสองท่านนะคะใครที่พลาดโอกาสไปไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าเราก็ได้รถเป็นของขวัญชิ้นใหญ่สำหรับเราอยู่แล้วนะคะอ่านะคะในนี้นะคะในใน Lucky Draw นี้นะคะก็จะมีเป็นเอ่อเตารีดเนาะที่จุ๊บแจงเห็นนะคะของขวัญหรือว่าของรางวัลอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้นะคะแต่ว่าในเรื่องของรางวัลใหญ่เนี่ยแน่นอนว่าอาจจะไม่เปลี่ยนแปลงแน่นอนอย่างเช่นชุด mini home theater นะคะทีวีนะคะขนาดจำขนาดไม่ได้เนาะประมาณยี่สิบหรือยี่สิบเอ็ดนิ้วนี่แหละแล้วก็เครื่องปั่นเนาะพัดลมเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างเช่นหม้อหุงข้าวเตารีดนะคะแล้วก็ เครื่องปิ้งขนมปังอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะน่ารักน่ารักค่ะแล้วก็รางวัลใหญ่พลาดไม่ได้เหมือนที่บอกไปเนาะชุด mini home theater นะคะ สามารถที่จะแบบว่าได้ลุ้นรางวัลทุกรุ่นรถเลยนะคะไม่ว่าคุณลูกค้าจะเลือกเป็นรถเก๋งรถกระบะนะคะหรือว่ารถ Fortuner อะไรเงี้ยค่ะก็ร่วมสามารถร่วมเข้ามา สามารถมีสิทธิ์ร่วมลุ้นนะคะจับรางวัลทุกๆคันเลยนะคะก็ เรียกได้ว่าทุ่มทุนกันเลยทีเดียวแล้วก็อยากจะประชาสัมพันธ์นะคะให้กับ คุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะคะทางโตโยต้าสุรินทร์เราก็จะมีกิจกรรมเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะก็คือให้คุณลูกค้าเนี่ยแวะเข้าไป ร่วมสนุกนะคะเยี่ยมชมรถของเรานะคะที่ที่โตโยต้าเนาะก็จะมีของขวัญที่ระลึกมอบให้เล็กๆน้อยๆเนาะแล้วก็วันเสาร์ก็อาจจะมีเป็น วันเสาร์เนี่ยก็จะมีเป็น น่าจะมีเป็นวงดนตรีนะคะแล้วก็มีอาหารเลี้ยงให้กับลูกค้านิดๆหน่อยๆนะคะแต่ว่าเราก็เว้นระยะห่างเนาะจะไม่ได้แบบเป็นเป็นกิจกรรมใหญ่ที่ชุมนุมลูกค้าเยอะเป็นหลักหลักร้อยคนอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะเราก็ เป็นห่วงในเรื่องของความปลอดภัยตรงนี้ด้วยค่ะพี่สุบอกว่าพลาดรางวัลที่จับ คราวที่แล้ว <laughs> ไม่เป็นไรค่ะพี่นะคะสิ่งที่พี่ได้นะคะคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็คือรถนะคะที่สมรรถนะที่ดีเยี่ยมแล้วก็เซลล์ที่น่ารักดูแลพี่ได้ตลอดเวลาอันนี้คือรางวัลอลัมค่าอยู่แล้วนะคะพี่ลุ้นรางวัลป้ายขาวต่อไปนะคะเออพี่สุ เนี่ยเป็นลูกค้าที่แบบน่ารักมากๆเลยนะคะก็ พูดคุยกันมาสักพักใหญ่นะคะแล้วก็มีการตัดสินใจที่ออกรถก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ให้โอกาสจุ๊บแจงนะคะคนนี้ได้ดูแลนะคะอ่าแล้วก็ เมื่อกี้ที่บอกไปเนาะก็ลัคกี้ดอแจ้งไปแล้วใช่ไหมคะแล้วก็งาน โชว์รูมอีเวนต์ของเราศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะคะใครที่แบบว่าอยากทานกาแฟนะคะเข้าไปจิบกาแฟที่โตโยต้าได้นะคะไปร่วมฟังเพลงนะคะนั่งชิลๆได้ที่โตโยต้านะคะแล้วก็ไม่ต้องกังวลในเรื่องของ โรคระบาดเนาะถ้าเกิดว่าเข้าในส่วนของโตโยต้าเพราะว่าพื้นที่เราค่อนข้างที่จะกว้างลูกค้าสามารถนั่งได้ในพื้นที่โล่งหรืออะไรเงี้ยค่ะตกเย็นนะคะเราก็มีในเรื่องของการพ่นฆ่าเชื้ออันนี้เน้นย้ำเลยนะคะเป็นกิมมิคของโตโยต้าสุรินทร์เลยทีเดียวนะคะจุ๊บแจงไม่รู้ว่าแบรนด์อื่นเป็นยังไงเนาะแต่ว่าของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะลงทุนในด้านนี้นะคะก็คือฉีดพ่นฆ่าเชื้อนะคะทุกพื้นที่ที่ลูกค้าที่เป็นจุดบริเวณให้บริการคุณลูกค้านะคะรวมไปถึงในเรื่องของรถ test ด้วยนะคะรถ test ตอนเย็นเนี่ยเราก็จะมีการพ่นฆ่าเชื้อนะคะรถโชว์เราก็มีการ ฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ใส่ลงใส่ลงผ้าอย่างเงี้ยค่ะใส่ลงผ้าแล้วก็เช็ดเช็ดเช็ดจุ๊บแจงก็เช็ดทุกเช้า นะคะเช็ดในวันที่เรามีเวรนะคะวันไหนเราไม่มีเวรก็เราก็ไม่เหนื่อย <laughs> นะคะจริงๆเราก็ดูแลนะคะความปลอดภัยรวมถึงความปลอดภัยของเซลล์ด้วยถูกไหมคะเพราะว่าเซลล์เองก็คือเจอลูกค้าเยอะนะคะสัมผัสในส่วนต่างๆเยอะอะไรเงี้ยค่ะไม่ใช่สัมผัสลูกค้านะคะสัมผัสตัวรถ <laughs> ค่ะ โอเค ทานข้าวกันหรือยังคะทุกๆท่านคะ อุ้ยชอบฟิลเตอร์ดีจังเลยอ่ะ อันนี้เราเราเราดูอีกกล้องหนึ่ง เราดูอีกกล้องหนึ่งนะคะ สวยมากเลยนะคะ อยากแบบว่าผิวจริง แล้วก็อยากแบบผิวจริงแล้วแบบว่าดูแบบอมชมพูแบบนี้จริงๆเลยเนาะ ต้องกินมะเขือเทศสักกี่สวนถึงผิวพรรณจะได้แบบเหมือนฟิลเตอร์นี้นะคะ หน้าไม่ต้องแต่งก็ได้เนาะใช้ฟิลเตอร์ก็รอดแล้วนะคะ เออ แล้วก็ในในช่วงนี้นะคะ ลูกค้าที่กำลังลังเลอยู่นะคะ จุ๊บแจงอยากจะแนะนำเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าถูกใจในเรื่องของเงื่อนไขตรงไหนก็แล้วแต่นะคะ อยากให้รีบตะครุบเอาไว้นะคะ คุณพี่ตะครุบเอาไว้เลยนะคะ เพราะว่าเงื่อนไขบางอย่างมันก็สามารถเปลี่ยนแปลงไปได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราเห็นแล้วเราถูกใจมากจริงๆ แต่ว่ายังไม่มีฤกษ์ออกรถพี่จองไว้ก่อนเลยนะคะ อันนี้แนะนำจริงๆนะคะ อย่างน้อยๆก็คือว่าพี่ก็ได้ในเรื่องของเอ่อเงื่อนไขและโปรโมชั่นที่แบบถูกใจอยากได้แบบนี้ แต่ว่าเงินในอีกประมาณเดือนหนึ่งถึงจะได้สามารถที่จะออกรถได้หรืออะไรนี้พูดคุยกันได้นะคะ อย่างน้อยๆก็คือได้สิทธิพิเศษที่เราแบบเลือกไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเห็นแล้วมันมันมีมีโครงการจะออกรถแหละ แต่ว่า ยังยังไม่ตัดสินใจ คุณพี่อาจจะพลาดโอกาสในส่วนตรงนั้นก็ได้นะคะ เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าสถานการณ์ต่อไปเนี่ย จะมีโปรโมชั่นพิเศษหรืออะไรยังไงไหม บางท่านก็บอกว่าสถานการณ์โควิดไม่มีโปรโควิดเหรออะไรเงี้ยค่ะ คุณพี่คะคือจะบอกว่า คือทุกคนนะคะก็ ก็จะต้อง save ตัวเองถูกไหมคะ รวมไปถึงในส่วนของบริษัทรถด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเขาเปิดแคมเปญดีๆ คุณพี่รีบจองไว้เลยนะคะ เพราะเราไม่รู้จริงๆว่าในอนาคตเนี่ยจะเป็นยังไงถูกไหมคะนะคะเออยังยังยังไม่ออกเราก็ยังสามารถพูดคุยกันได้ นะคะ แต่ถ้ามันดีเราก็ถูกใจพี่จองไว้เลยค่ะนะคะ อย่างน้อยๆก็ให้จุ๊บแจงได้ดูแลต่อเนื่องเนาะจะได้แนะนำกัน เพราะว่าถ้าเรา เอ่อด้วยด้วยความจริงใจบริสุทธิ์ใจสวัสดีคุณจุฑาวันค่ะ คุณไปเซเว่นแล้วกลับมาหรือยังคะรบกวนมาเข้ากล้องด้วยหน่อยนะคะ คุณจุฑาวันก็คือน้องโยนะคะ น้องโยขโมยรถดิฉันไปเซเว่นนะคะ คือยืมรถเพื่อนไปเซเว่น ก็คงจะต้องมีอะไรมาให้เพื่อนด้วยหรือเปล่า มายัง นางน่าจะใกล้เข้ามาแล้ว เดี๋ยวน้องโยมา มายัง มามาดูดีว่าเข้าฟิลเตอร์นี้แล้วมันเป็นยังไง มันสามารถใช้สองคนได้ไหม
ยังไง
เราเอาเอาหน้าโผล่เข้ามา
ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตถอดแมสนะคะ
เอามาใกล้ๆเอามาเอามาใกล้ๆไม่ไม่ได้ได้
มันได้แค่คนเดียว
ได้ทั้งอ่ะ
อืม อุ้ยเออ
อุ้ย
ต้องเอาหลบหน้าออกค่ะ
ดูดิ
สวัสดีค่ะ
ดูน้องเขาแย่งหัวใจเราไป
ไม่ได้อะไรไปเลยค่ะ ได้ไอติมนะคะ
ได้ไอติมเมื่อแล้วเมื่อกี้ยืมรถเราไป
เราไปลองชิม
แล้วก็ไม่ได้มีของกำนันมาให้อะไรกับเจ้าของรถ
ไม่มีค่ะ
อ๋อ เป็นคนมีน้ำใจมากเลย
ใช่ ไม่มีค่ะ
ไม่มี
ไม่มีเลยจริงๆค่ะ
กลัวพี่อ้วนเหรอคะ
ไม่ค่ะ ไม่มีน้ำใจค่ะ
ไปอยู่ตรงไหนก็ไปเลยไป
สวัสดีค่ะผู้ชม เข้ามาดูกันเยอะๆทักทายกันได้นะคะ
อันนี้ อันนี้ เราเรา Live จากจากในเพจแล้วก็แชร์ออกมา
อ๋ออะไรในเพจเหรอเอาแชร์เอาแชร์
ใช่ค่ะเพราะว่าเราก็อยากให้เพจของเรานะคะ มีความเคลื่อนไหว เพราะปกติแล้วเราไม่ไม่เคยที่แบบว่าโปรโมทเพจเลยนะคะ แต่ว่าขอบคุณลูกค้ามากๆเลยที่เข้ามาให้ความสนใจในเพจของเราแล้วแล้วแล้วเพจมันก็ได้รับ เขาเรียกว่าอะไรได้ได้ได้รับความสนใจในระดับหนึ่ง
ใช่ค่ะ ร้อนไหมคะในนี้
อ่า ก็ไม่คือร้อนตอนนี้เหงื่อแตกนะ แต่ฟิลเตอร์ช่วยเห็นไหม
อืม
เออผิวขาวอมชมพู
ตัวเปียกอะปากโยแดงแดง
ใช่ค่ะ เราขอหัวใจเรากลับมาคืนเธอออกไป นี่ไง หัวใจเรากลับมาแล้ว
ไปทานข้าวกันค่ะ ไป
โอเค น้องโยนะคะ น้องน้องในทีมสาขาท่าตูมของเรานะคะ ทุกคนก็จะเป็นอะไรที่แบบว่ามีความสดใสน่ารักนะคะ ทุกคนจะต้องเรียกอารมณ์ศิลปิน <laughs> ต้องเรียกอารมณ์ความเป็นนักขายออกมานะคะ ไม่ว่าเวลาที่เราจะเกิดปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทุกข์ใจท้อใจหรือว่าทุกคนมีปัญหาหมดนะคะ แต่ปัญหาของแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันถูกไหมคะ ส่วนจุ๊บแจงเองก็อาจจะเป็นในเรื่องของเนื้องานนะคะ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของครอบครัวที่ไม่เข้าใจหรืออะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าเวลาที่เราเข้ามาทำงาน หรือว่าเจอเพื่อนฝูงเนี่ย เราก็จะต้องอาจจะต้องผลักในเรื่องของนั้นออกออกไปก่อนนะคะอ่าแต่ว่าถ้าเรามีเพื่อนคนหนึ่งหรือว่าคนคนหนึ่งใครก็แล้วแต่ที่อยู่ข้างๆเราเสมอ เพื่อที่เวลาที่เรามีอะไรแล้วเราสามารถคุยแล้วก็ระบายให้เขาฟังได้ แต่ไม่ใช่ว่าเป็นการเอาเอาทุกข์หรือภาระของเราให้เขานะคะ ทุกคนทุกคนจะต้องมีคนคนนั้นอยู่ข้างเรา หรือถ้าไม่มีใครเลยก็กระจกค่ะนะคะ ก็กระจกเลยค่ะ ก็เท่ากับว่าเรามีคนคนหนึ่งอยู่ข้างเราก็ปรับทุกข์แล้วก็ระบายระบายออกไป แล้วก็ทิ้งไว้แค่นั้นนะคะ ไม่ต้องเอามาคิดต่อนะคะ มันจะได้เป็นการที่แบบว่าอะไรที่มันหนักมันก็จะได้เบาลงนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยมีเรื่องอะไรที่จะต้องทำเยอะแยะมากมายนะคะ ถ้าเราคือเหมือนบางคนที่แบบว่าร้องไห้ยาก คนพูดน่ารักจังเลย หมายถึงว่าคนพูดตอนนี้ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ที่คนมาเมื่อกี้ <laughs> นะคะ ถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ยร้องเอ่อกลัวที่จะร้องไห้นะคะ บางคนเนี่ยกลัวที่จะร้องไห้ เพราะว่ากลัวว่าพอร้องไห้ไปแล้วเนี่ยจะเป็นคนที่ดูอ่อนแอนะคะ จะบอกเลยว่าไม่ต้องกลัวค่ะ ใครที่จะคิดว่าเราเนี่ยอ่อนแอ เพราะว่าเราร้องไห้เนี่ยก็ไม่เป็นไรนะคะ อยากจะบอกเลยว่าลองร้องไห้ดูสักครั้งหนึ่ง ไม่ต้องไปร้องไห้กับใคร ร้องไห้กับตัวเองนะคะ ร้องไห้กับตัวเองแล้วก็อยู่กับตัวเองนะคะร้องไห้ออกมาให้หมดมันจะหายอึดอัดใจในระดับหนึ่งนะคะแล้วบอกตัวเองว่ามันเหมือนกับการที่เราได้ถอดเสื้อตัวหนึ่งที่มันเปียกนะคะถ้าเราได้ร้องไห้ก็เท่ากับว่าเราได้ถอดเสื้อตัวนั้นที่มันเปียกออกนะคะร่างกายเราก็คือมันก็ไม่ชื้นใช่ไหมคะมันก็จะสบายตัวนะคะเหมือนถอดเสื้อที่มันเปียกแล้วมันก็สบายตัวแล้วเราก็ไปหาเสื้อตัวใหม่มาใส่นะคะอันนี้ก็คือไม่ต้องกลัวว่าการร้องไห้จะทำให้คุณดูอ่อนแอนั่นคือการรักษาตัวเองนะคะรักษาแผลใจรักษาอะไรที่มันอึดอัดและทุกข์ใจก็แค่ปล่อยออกมานะคะไม่ต้องกลัวว่าจะดูอ่อนแอบอกไว้เลยนะคะมันจะทำให้คุณแข็งแกร่งและแข็งแรงและก็ก้าวต่อไปนะคะแล้วก็ ถ้าเกิดว่า เอ่อเราอยู่กับตัวเองแล้ว เขาเรียกว่าอะไรถ้าเรามีสติกับกับกับตัวเองนะคะ คุยกับตัวเองบ้างคำว่าคุยกับตัวเองไม่ใช่คนบ้านะคะไม่ใช่คุยกับแม่ซื้อนะคะคุยกับตัวเองคือต้องถามตัวเองว่านี่กูเป็นอะไรตอนนี้คือเครียดเรื่องอะไรตอนนี้คือคือ ปัญหาที่เกิดขึ้นมันเป็นเพราะอะไรต้องถามตัวเองแล้วก็มองมองตัวเองเยอะๆพยายามอย่ามองคนอื่นนะคะมองตัวเองเยอะๆนะคะว่าเราผิดพลาดตรงไหนเราทำแล้วต้องยอมรับความจริงด้วยว่า มันเป็นแบบนี้เพราะเราทำอะไรลงไปอะไรเงี้ยค่ะเพราะทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากเราทั้งนั้นแหละนะคะอืมเป็นกำลังใจให้กับตัวเองและเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคน พูดอะไรไม่รู้เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย กี่นาทีแล้ว โอเคค่ะเดี๋ยวถ้ายังไงวันนี้ก็ อย่าลืมนะคะ Lucky Draw มาจองรถค่ะวันที่สองพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะจนไม่จนถึงวันที่สามสิบมิถุนายนนะคะยอดจองในสองเดือนนี้นะคะคุณลูกค้า ลุ้นรับรางวัลรางวัลใหญ่สุดคือชุดมีโฮมเธียเตอร์นะคะใครที่อยากได้รางวัลพิเศษนะคะรีบทำจองไว้เลยค่ะนะคะ โอเควันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ